กันครับโดยในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาครับบรรยากาศการท่องเที่ยวอยู่ทางจังหวัดบึงกาฬเพิ่นบอกว่าคึกคักอย่างหลายครับโดยเฉพาะอยู่ทางถ้ำนาคาหินสามวาฬน้ำตกถ้ำพระครับนักท่องเที่ยวก็เดินทางมาเที่ยวชมเป็นจำนวนหลายเลยครับส่งผลให้เศรษฐกิจชุมชนมีเงินหมุนเวียนหลายเป็นพิเศษครับ โดยในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาครับมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬหลายเลยครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังระดับโลกเลยเด้นะครับบ่ว่าสิเป็นถ้ำนาคาที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกาฝั่งอำเภอบึงโขงหลงครับบรรยากาศก็คึกคักละครับเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มากันเป็นหมู่คณะและก็ครอบครัวครับ
ค่ะ
นายอักษรมานวงศ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูลังกาเพิ่นก็บอกว่ามีนักท่องเที่ยวเทิงชาวไทยชาวต่างชาติเด็กน้อยผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยล่ะครับเขามาเที่ยวชมความงดงามความอัศจรรย์ของธรรมชาติบริเวณถ้ำนาคีถ้ำนาคาและก็น้ำตกต่างๆที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกาครับจำนวนรวมทั้งสิ้นบ่น้อยเลยครับหยุดยาวนี่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า คนครับซึ่งนักท่องเที่ยวต่างมีความประทับใจที่ได้เห็นอากาศที่สดชื่นได้เห็นทะเลหมอกหลังฝนหยุดตกความงดงามของธรรมชาติภูเขาน้ำตกถ้ำทะเลหมอกแนวหินลวดลายคล้ายเกล็ดพญานาคแล้วก็จุดท่องเที่ยวไฮไลท์ต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือย่างต่อแถวกันจั่งซี้เลยแม่นบ่ค่ะนี่
ครับ
ป๊าด ห้าพันกว่าคนเนาะก็สิค่อยย่างไปละติมันเป็นซอกซอกหินเนาะ
อืม ครับ
ป๊าด คนหลายค่ะค่ะ ส่วนอีกหมองนึงค่ะ พี่ตั้มคุณผู้ชมหินสามวาฬว่าซั่นหมองนี่ก็เป็นจุดเช็คอินอีกหมองนึงของจังหวัดบึงกาฬค่ะ อยู่ภายในป่านันทนาการหินสามวาฬอำเภอเมืองบึงกาฬนี่แหละค่ะ มีนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางขึ้นไปชมความงามตามธรรมชาติบ่น้อยคือกันค่ะ
ครับ
โดยสามมื้อที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ ไปถ่ายรูปเช็คอิน ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด คนค่ะ
ครับ
มีชาวต่างชาติพร้อม ยี่สิบเจ็ด คนว่าซั่น
อืม
มีน้องๆหนูๆหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนค่ะ นี่เลยค่ะไว้เก๋าเฮาค่ะ ผู้สูงอายุก็มา
<laughs> ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนด้วยกัน
อืม
รวมทั้งหมดที่ขึ้นหินสามวาฬในสามหมื่น สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนค่ะเอออันนี้คือหินสามวาฬเป็นตะตุดหลุดลงคืออย่างได้ค่ะเนี่ยเสียวเสียวน้ำเพลินนะคะ
ครับ <laughs>
อีกมองนึงค่ะ บริเวณน้ำตกถ้ำพระมองนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหมองนึงที่น่าสนใจอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวค่ะ อยู่ตำบลโสกามอำเภอเซกาค่ะมองนี้ อันมองมีสไลเดอร์นั่นบ่ฮือสไลเดอร์น้ำตกค่ะเนาะ
อืม ครับ
เป็นสวนน้ำธรรมชาตินะคะนี่ละสไลเดอร์หินนี่ละนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ช่วงหน้าฝนถือว่าเป็นไฮไลท์เลยมีน้ำหลายนะคะ ปริมาณน้ำนี่หลายขึ้นกะเฮ็ดให้น้ำตกนี่โอ้สวยงามเป็นพิเศษค่ะ
แล้วก็บางจุดครับเส้นทางเล่นน้ำสไลเดอร์
นะ
นะ
<laughs> เพราะว่า
คือน้องแน่นว่า
ใส่ส่งยีนนี่ค่ะเพิ่นว่ามันจังสิสไลเดอร์ได้
เพิ่นบอกว่า บ่แพ้สวนน้ำขนาดใหญ่ครับซึ่งซุมื้อนี้ครับน้ำตกถ้ำพระกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนเล่นน้ำตกชมธรรมชาติที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยไปแล้วครับคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะ
ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็สิมาแบบครอบครัวครับพาลูกพาหลานมากินข้าวร่วมกันครับมาเล่นน้ำอย่างมีความสุขสนุกสนานโดยเฉพาะในวันหยุดครับก็สิมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
สามารถสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายอาหารน้ำดื่มสินค้าของฝากรวมไปถึงผู้ประกอบการในท้องถิ่นครับสร้างเศรษฐกิจในชุมชนให้กลับมาคึกคักอีกเทื่อนึง
ค่ะ
หลังจากที่เงียบเหงามาสักพักหนึ่ง
อืม หน้าฝนนี่น้ำกำลังใสกำลังงามเล่นสไลเดอร์กำลังม่วน
ครับ ได้
ต้องสังเกตจักหน่อยหาเทื่อฝนตกมาหันน้ำน้ำเปลี่ยนสีหันหน้าเพิ่นว่าก็ต้องระวังเด้
อืม ครับผม
เทื่อมีอั่นน้ำป่าไหลหลาก
อืม
ก็ต้องระมัดระวังจักหน่อยนะคะ เที่ยวหน้าฝน แต่คันบ่ไปก็บ่เห็นน้ำตกเด้หน้าฝนน่ะเนาะไปหน้าแล้ง
ไม่ กับ กับกับระวังมือเนี่ยอย่างน้อย
โอ้มื่น <laughs> อีหยังคือมื่นเนาะบัดทีนี้ระวังตุ้ดลูดมื่นนะคะ
<laughs> ครับ
อีก